สิบห้า นาทีนี้คุณจะรู้ความลับที่ทำให้คนญี่ปุ่นอายุยืนกว่าคนไทยเกือบ สิบ ปี และวิธีที่คุณทำได้ตั้งแต่วันนี้ไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่เป็นเรื่องที่คนไทยส่วนใหญ่ยังไม่รู้ และเกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำทุกวัน คนญี่ปุ่นมีกฎข้อเดียว กินแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วหยุด เรียกว่าฮาระฮาชิบุ ผลลัพธ์อายุเฉลี่ย แปดสิบสี่ ปี ส่วนคนไทย เจ็ดสิบห้า ปี คุณอายุ ห้าสิบ บวกแล้ว เวลาเป็นของมีค่า ทุกมื้อที่คุณกินเกิน คือทุกวันที่คุณอาจเสียไป
สูงวัยใจเกินร้อย
สูงวัยใจเกินร้อย
ผมเพิ่งไปญี่ปุ่นมา เจอคุณยาย เก้าสิบสอง ปี เดินเร็วกว่าหลานวัย สามสิบ ขณะที่คนไทยอายุเท่ากันนั่งรถเข็น ความแตกต่างอยู่ที่จาน อย่าเพิ่งกดออก แค่ สิบห้า นาทีนี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณ ผมนั่งอยู่ที่ร้านอาหารเล็กๆ ในโตเกียว เห็นภาพที่ไม่เคยเห็นที่ไทย คุณยายอายุ เก้าสิบสอง ปี นั่งกินข้าวคนเดียว หลังตรง ใบหน้าใส ผิวดีกว่าคนไทยอายุ หกสิบ แต่ที่น่าแปลกคือ เธอกินได้แค่ครึ่งจานแล้วก็หยุด เอาข้าวที่เหลือใส่กล่อง เดินออกด้วยก้าวที่แข็งแรง ผมถามเจ้าของร้าน ทำไมคุณยายไม่กินให้หมด เขาตอบ ฮาระฮาชิบุ กินแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วหยุด ตอนแรกผมคิดว่าแปลก คนแก่แล้วต้องกินให้เยอะๆถึงจะแข็งแรง แต่พอดูสถิติ ผมช็อก คนญี่ปุ่นอายุเฉลี่ย แปดสิบสี่จุดสาม ปี ส่วนคนไทย เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง ปี ต่างกันเกือบ สิบ ปีเต็ม ญี่ปุ่นมีคนอายุร้อยปีขึ้นไป แปดหมื่นหกพัน คน ขณะที่ไทยมีแค่ สองพัน คน แล้วที่สำคัญกว่านั้น โรคเรื้อรังในญี่ปุ่นน้อยกว่าประเทศอื่นเยอะ เบาหวาน ความดันสูง โรคหัวใจน้อยกว่าไทยชัดเจน ทำไมล่ะ ผมเริ่มสังเกตการกินของคนญี่ปุ่น พวกเขาไม่เพียงแค่เลือกกินอาหารดีๆ แต่วิธีการกินก็พิเศษ มีพิธีกรรม มีกฎเกณฑ์ มีจิตสำนึก ก่อนกิน พวกเขาจะพูดว่า อิตาดากิมัส ขอบคุณอาหาร กินช้าๆ เคี้ยวนาน ไม่รีบ ใช้ตะเกียบแทนช้อนส้อม ทำให้กินช้าลงเอง จานเล็ก ชามเล็ก แต่หลากหลาย และที่สำคัญที่สุด หยุดก่อนอิ่ม ทุกครั้งที่กิน พวกเขาจะถามตัวเอง ฮาระฮาชิบุ เมได้ หมายถึงท้องเต็ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วหรือยัง ถ้าได้แล้วก็หยุด ไม่ว่าอาหารจะเหลือเท่าไหร่ ตรงนี้ที่ทำให้ผมสงสัย เพราะคนไทยเราเรียนมาว่า กินให้หมด กินให้อิ่ม ถึงจะดี แม่บอกกินให้อิ่มลูก ยายบอกกินเยอะๆจะโตเร็ว เวลาไปเยี่ยมบ้านใคร เจ้าของบ้านจะบอกกินเยอะๆนะ อย่าเกรงใจ ถ้าเรากินไม่หมดจะโดนว่าไม่ให้เกียรติ หรือกินยังไม่อิ่มเหรอ วัฒนธรรมกินของเราคือ อิ่มเท่ากับดี เยอะเท่ากับแสดงความรัก แต่คนญี่ปุ่นคิดตรงกันข้าม พวกเขาเชื่อว่ากินน้อยเท่ากับอายุยืน หยุดก่อนอิ่มเท่ากับรักตัวเอง ทีนี้คำถามใหญ่มาแล้ว แล้วความลับที่ทำให้คนญี่ปุ่นอายุยืนกว่าคนไทย สิบ ปีคืออะไรกันแน่ มันเป็นเพียงแค่การกินน้อยลง หรือมีอะไรลึกกว่านั้น และที่สำคัญที่สุด ถ้าเราเปลี่ยนวิธีกิน เราจะอายุยืนขึ้นได้จริงไหม คำตอบจะทำให้คุณต้องคิดทบทวนทุกมื้ออาหารของคุณใหม่หมด อายุ ห้าสิบ plus แล้ว เวลาเป็นของมีค่า ถ้าเราเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้ เราจะได้อีกกี่ปีที่มีคุณภาพ ผมกลับมาไทยแล้วก็เริ่มสังเกตครอบครัวไทยกินกันยังไง ผลลัพธ์มันตรงกันข้ามกับญี่ปุ่นทุกอย่าง เย็นวันนี้ผมนั่งกินข้าวกับครอบครัว แม่ตักข้าวให้เต็มจาน กินเยอะๆนะลูก พ่อบอก กินให้หมดอย่าทิ้ง พี่สาวเติมกับข้าวอีก เอาไก่ชิ้นนี้ด้วย อร่อยมาก ทุกคนกินจนไม่ไหวแล้วถึงหยุด นี่คือวัฒนธรรมไทยที่เราเคยชิน กินให้อิ่มเท่ากับรักลูก กินให้หมดเท่ากับให้เกียรติ กินเยอะเท่ากับแข็งแรง แต่เดี๋ยวนะ ลองดูตัวเลขจริงๆสิ คนไทยอายุ ห้าสิบ ขึ้นไป มีปัญหาอะไรบ้าง เบาหวาน หนึ่งในสี่คน ความดันสูง หนึ่งในสามคน อ้วน สี่ในสิบคน โรคหัวใจ หนึ่งในหกคน และยิ่งอายุมากขึ้น ปัญหาก็เยอะขึ้น ขณะที่คนญี่ปุ่นอายุเท่ากัน มีปัญหาน้อยกว่าเราเกือบครึ่งหนึ่ง ทำไมล่ะ คำตอบอยู่ที่จาน ผมเริ่มถ่ายรูปอาหารทุกมื้อ พบว่าคนไทยเรากินมากกว่าที่คิด มื้อเย็นธรรมดา ข้าวเต็มจาน บวกผัดผัก บวกแกงโซ่ บวกปลาทอด บวกไข่เจียว มื้อเช้า ข้าวต้ม บวกเกี๊ยว บวกหมูกรอบ บวกไข่ดาว มื้อเที่ยง ข้าวผัด บวกไก่ย่าง บวกส้มตำ บวกน้ำหวาน นี่ยังไม่นับของหวาน ผลไม้ ชา กาแฟ ปริมาณอาหารในจานคนไทย ใหญ่กว่าจานคนญี่ปุ่นเกือบสองเท่า และสำคัญกว่านั้น เราไม่เคยหยุดก่อนอิ่ม เรากินจนอิ่ม แล้วก็กินต่ออีกหน่อยหนึ่ง กินจนรู้สึกอิ่มแล้ว แต่ยังมีของหวานรออยู่ ของหวานเข้าไปอีกท้องหนึ่ง เราพูดกันแบบนี้ หรือกินจนอิ่มแล้ว แต่เพื่อนชวนไปกินข้าวเย็นกัน เราก็ไป เพราะกินเพื่อสังสรรค์ ผลลัพธ์ ร่างกายเราทำงานหนักเกินไป กระเพาะอาหารขยายตัวเกินขนาด ตับทำงานหนัก ระบบย่อยอาหารไม่ได้พัก น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นเรื่อยๆ ไขมันสะสม ปรากฏว่าวัฒนธรรมกินให้อิ่มที่เราคิดว่าดี กลับเป็นสาเหตุที่ทำให้เราป่วยเร็ว แก่เร็ว ตายเร็ว ขณะที่คนญี่ปุ่นด้วยวัฒนธรรมกินแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลับได้ร่างกายที่แข็งแรง หน้าใส อายุยืน นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ แต่สิ่งที่น่าตกใจมากกว่านั้นคือ ผมพบว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวเลยว่ากินเกิน เราคิดว่าการกินของเราปกติ คิดว่าเรากินน้อยแล้ว คิดว่าเราไม่ได้กินมากมายอะไร แต่เมื่อเปรียบเทียบกับคนญี่ปุ่น เราพบว่าเรากินเกินไปโดยไม่รู้ตัว ทุกวันทุกมื้อตลอด ยี่สิบ สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมา คุณกินเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โดยไม่รู้ตัว และร่างกายคุณกำลังจ่ายราคาขั้นนั้น ทุกวัน คำถามคือ ถ้าเราเปลี่ยนวิธีกิน เปลี่ยนปริมาณ เราจะแก้ไขความเสียหายที่ผ่านมาได้ไหม และที่สำคัญที่สุด มันจะส่งผลยังไงกับอายุขัยของเรา คำตอบนั้นจะเปลี่ยนมุมมองการกินของคุณไปตลอดกาล ตอนนี้มาถึงส่วนที่จะให้คุณต้องหยุดกินแล้วนั่งคิด เพราะผมจะบอกสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ วิทยาศาสตร์เบื้องหลังฮาระฮาชิบุ เริ่มจากร่างกายคุณ เวลาคุณกินอิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ร่างกายต้องทำงานหนักมาก กระเพาะอาหารขยายเต็มที่ ต้องใช้เลือดไปย่อยอาหารเป็นจำนวนมาก หัวใจต้องสูบเลือดแรงขึ้น ตับต้องทำงานหนักกรองสารพิษ ลำไส้ใหญ่ต้องผลักดันอาหารที่มากเกินไป ผลลัพธ์ ร่างกายคุณเหนื่อย แต่เมื่อคุณกินแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เหลือพื้นที่ว่างในกระเพาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ร่างกายทำงานง่ายขึ้น ย่อยอาหารได้สมบูรณ์กว่า ดูดซึมสารอาหารได้ดีกว่า และนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ เมื่อกระเพาะว่าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ร่างกายจะเริ่มกระบวนการที่เรียกว่าออโตเฟจี ง่ายๆ คือ ร่างกายกินเซลล์เก่าที่ชำรุดทิ้ง แล้วสร้างเซลล์ใหม่ที่แข็งแรงกว่าขึ้นมาแทน ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ แต่นี่คือเรื่องจริง นักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบเรื่องนี้ได้รับรางวัลโนเบล เพราะพบว่าออโตเฟจีเป็นกุญแจสำคัญของการอายุยืน แต่ออโตเฟจีทำงานได้ก็ต่อเมื่อท้องว่างอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณกินอิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอด ออโตเฟจีจะไม่เกิดขึ้น เซลล์เก่าที่ชำรุดจะค้างอยู่ในร่างกาย สะสมเป็นโรคต่างๆ และนี่คือเหตุผลที่คนญี่ปุ่นมีโรคน้อยกว่า เพราะร่างกายพวกเขาทำความสะอาดตัวเองได้ทุกวันผ่านออโตเฟจี ส่วนคนไทยที่กินอิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอด ร่างกายไม่ได้ทำความสะอาด เซลล์สะสม โรคต่างๆ ตามมา อายุสั้นลง แต่เดี๋ยวก่อน มีอีกเรื่องที่น่าตกใจกว่านั้น ผมพบว่าคนไทยส่วนใหญ่กินเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โดยไม่รู้ตัว ยังไง ง่ายมาก ลองคิดดูสิ มื้อเย็นปกติของคุณ ข้าวเต็มจาน บวกกับข้าว สามสี่ อย่าง บวกผลไม้หลังอาหาร นี่คือ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ยังไม่นับขนมหวาน ชากาแฟที่กินหลังอาหาร รวมแล้วคุณกิน ร้อยสี่สิบถึงร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของที่ร่างกายต้องการ ทุกวันตลอด ยี่สิบถึงสามสิบ ปี คิดดูสิ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เกินไปทุกวัน ใน หนึ่ง เดือนเท่ากับเกิน หกร้อยเปอร์เซ็นต์ใน หนึ่ง ปีเท่ากับเกิน เจ็ดพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ใน สิบ ปีเท่ากับเกิน เจ็ดหมื่นสามพันเปอร์เซ็นต์นั่นคือปริมาณอาหารที่เกินความต้องการของร่างกาย เท่ากับคุณกินมากกว่าที่ควรจะกิน สอง ปีเต็มใน สิบ ปี ไม่แปลกที่ร่างกายจะเริ่มเสื่อม ไม่แปลกที่จะเริ่มป่วย ไม่แปลกที่อายุสั้นลง ตอนนี้คุณคงเข้าใจแล้วว่าทำไมแค่เปลี่ยนวิธีกินถึงเปลี่ยนชีวิตได้ เพราะมันไม่ใช่การกินน้อยลง มันคือการให้ร่างกายได้พักผ่อน มันคือการเปิดให้ออโตเฟจีทำงาน มันคือการทำความสะอาดร่างกายจากภายใน มันคือการเพิ่มอายุขัยอย่างมีวิทยาศาสตร์รองรับ และสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุด คุณสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องเตรียมตัว แค่เปลี่ยนวิธีกินจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ง่ายแค่นั้น แต่ผลลัพธ์จะเป็นยังไง และคุณจะทำได้จริงไหม คำตอบนั้นจะทำให้คุณอยากลองทันที ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าทำไม มาถึงส่วนที่คุณรอ ทำยังไง ผมจะบอกวิธีที่ใช้ได้จริงสำหรับคนไทย ไม่ต้องเปลี่ยนอาหารที่ชอบ ไม่ต้องงดของที่อยากกิน แค่เปลี่ยนวิธีกิน วิธีที่ หนึ่ง ใช้จานเล็ก เปลี่ยนจากจานใหญ่เป็นจานขนาดปกติ จานใหญ่เท่ากับกินมากโดยไม่รู้ตัว จานเล็กเท่ากับกินน้อยแต่ดูเต็ม นี่คือเทคนิคทางจิตวิทยา สมองเราจะรู้สึกพอใจเมื่อเห็นจานเต็ม ไม่ว่าจานจะเล็กหรือใหญ่ วิธีที่ สอง กินช้าลง คนไทยเรากินเร็วมาก สิบห้า นาทีหมดจาน แต่สมองต้องใช้เวลา ยี่สิบ นาที ถึงจะรู้ว่าอิ่ม ดังนั้นกินช้าลง เคี้ยวนานขึ้น วางช้อนลงทุก สองสาม คำ คุยกับคนที่นั่งด้วย วิธีที่ สาม ใช้ตะเกียบ ถ้าคุณชอบกินข้าวผัดหรือเส้น ลองใช้ตะเกียบแทนช้อน กินช้าลงเอง ได้ปริมาณน้อยลงเอง วิธีที่ สี่ ดื่มน้ำก่อนกิน ดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนกิน สามสิบ นาที กระเพาะจะรู้สึกเต็มขึ้น กินน้อยลงโดยธรรมชาติ วิธีที่ ห้า กฎ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไทยสไตล์ อย่าเอาตัวอย่างจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาแบบที่เหมาะกับคนไทย เริ่มจาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อน สัปดาห์แรกกินให้เหลือ หนึ่ง คำ สัปดาห์ที่ สอง กินให้เหลือ สอง คำ สัปดาห์ที่ สาม กินให้เหลือ สาม คำ ค่อยๆ ลดไปจนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ต้องการ วิธีที่ หก เทคนิคหยุดครึ่งทาง เวลากินหยุดตรงครึ่งจาน ถามตัวเอง หิวอีกไหม ถ้าหิวกินต่อ ถ้าไม่หิวหยุด ง่ายแค่นี้ วิธีที่ เจ็ด กินผลไม้ก่อน แทนที่จะกินผลไม้หลังอาหาร ให้กินก่อนอาหาร สามสิบ นาที จะรู้สึกอิ่มเร็วขึ้น วิธีที่ แปด เปลี่ยนลำดับการกิน กินผักและโปรตีนก่อน กินข้าวทีหลัง เมื่อถึงเวลากินข้าว คุณจะอิ่มแล้วครึ่งหนึ่ง สำหรับคนที่คิดว่าแล้วจะหิวไหม ผมบอกตรงๆ สองสาม วันแรกอาจจะหิวนิดหน่อย แต่หลังจากนั้นร่างกายจะปรับตัว กระเพาะจะหดเล็กลง จะรู้สึกอิ่มเร็วขึ้น และอิ่มนานขึ้น สำหรับคนที่กลัวว่าจะไม่แข็งแรง ลองดูคนญี่ปุ่นสิ พวกเขากินแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่แข็งแรงกว่าเรา อายุยืนกว่าเรา ป่วยน้อยกว่าเรา และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ สัปดาห์แรกนอนหลับดีขึ้น เพราะไม่ต้องย่อยอาหารตอนนอน สัปดาห์ที่ สอง ตื่นเช้าสดชื่นขึ้น เพราะร่างกายได้พักผ่อน สัปดาห์ที่ สาม ผิวดีขึ้น เพราะออโตเฟจีเริ่มทำงาน เดือนที่ หนึ่ง น้ำหนักลดลง โดยไม่ต้องออกกำลังกายหนัก เดือนที่ สอง พลังงานมากขึ้น ไม่ง่วงหลังกิน เดือนที่ สาม ตรวจเลือดดีขึ้น น้ำตาล ความดัน ปกติขึ้น ถ้าคนญี่ปุ่น เก้าสิบ ปีทำได้ คุณก็ทำได้แน่ เริ่มจากวันนี้ เริ่มจากมื้อนี้ อย่ารอพรุ่งนี้ เพราะทุกมื้อที่ผ่านไป คือโอกาสที่หายไป อายุ ห้าสิบ แล้ว ให้ร่างกายโอกาสซ่อมแซมตัวเอง ด้วยการกินแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ผลลัพธ์จะทำให้คุณต้องเสียใจที่ไม่เริ่มเร็วกว่านี้ มาถึงตรงนี้แล้ว คุณรู้แล้วว่าทำไมคนญี่ปุ่นอายุยืน คุณรู้แล้วว่าคนไทยกินเกินโดยไม่รู้ตัว คุณรู้แล้วว่าจะทำยังไง ตอนนี้ที่เหลือคือ คุณจะทำไหม ผมอยากให้คุณลองทำ challenge เจ็ด วัน กินแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์วันที่ หนึ่งถึงสอง เริ่มจากจานเล็ก กินช้าลง วันที่ สามถึงสี่ เพิ่มการดื่มน้ำก่อนกิน วันที่ ห้าถึงหก ใช้เทคนิคหยุดครึ่งทาง วันที่ เจ็ด ลองทำทุกเทคนิครวมกัน วิธีติดตามผลก็ง่าย เขียนบันทึกทุกวัน กินเสร็จรู้สึกยังไง หิวก่อนนอนไหม ตื่นเช้าสดชื่นไหม พลังงานตลอดวันเป็นยังไง แค่ สี่ คำถามไม่ยุ่งยาก สิ่งที่คุณจะพบใน เจ็ด วัน คุณจะรู้ว่าร่างกายคุณต้องการอาหารน้อยกว่าที่คิด คุณจะรู้ว่าความอิ่มไม่ได้มาจากปริมาณ แต่มาจากความพอใจ คุณจะรู้ว่ากินน้อยลงเท่ากับพลังงานมากขึ้น ไม่ใช่น้อยลง และถ้าคุณทำต่อไป ลองจินตนาการดูสิ อีก สิบ ปีข้างหน้า คุณอายุ หกสิบ plus แต่ยังแข็งแรง เดินได้เร็ว คิดได้ชัด นอนหลับสบาย ขณะที่เพื่อนร่วมวัยต้องกินยาไปหาหมอบ่อยๆ อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า คุณอายุ เจ็ดสิบ plus แต่ยังเดินเที่ยวได้ ยังขับรถได้ ยังเล่นกับหลานได้ ขณะที่คนอื่นนั่งรถเข็นหรือนอนโรงพยาบาล อีก สามสิบ ปีข้างหน้า คุณอายุ แปดสิบ plus เหมือนคุณยายญี่ปุ่นที่ผมเจอ ยังเดินตลาดได้ ยังทำอาหารได้ ยังอ่านหนังสือได้ ยังมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากการเปลี่ยนวิธีกิน จากวันนี้ จากมื้อนี้ แต่ถ้าคุณไม่ทำก็ไม่เป็นไร ชีวิตจะเป็นไปตามปกติ แต่โอกาสนี้จะไม่กลับมาอีก เพราะเวลาไม่เคยรอใคร ผมเชื่อว่าคุณทำได้ เพราะถ้าคนญี่ปุ่น เก้าสิบ ปี ที่แก่กว่าเหนื่อยกว่ายังทำได้ทุกวัน คุณที่อายุ ห้าสิบ plus มีพลังมีความตั้งใจทำได้แน่นอน สิ่งเดียวที่ต้องทำคือเริ่ม มื้อถัดไปใช้จานเล็ก กินช้าลง หยุดตอน แปดสิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง คำถามสุดท้ายที่ผมอยากให้คุณถามตัวเอง ถ้าการกินแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะให้อายุยืนขึ้น สิบ ปี และ สิบ ปีนั้นมีคุณภาพ แข็งแรง สุขภาพดี คุณจะลองทำไหม คำตอบอยู่ที่คุณ แต่โอกาสอยู่ที่วันนี้ อย่ารอพรุ่งนี้ เพราะพรุ่งนี้คุณอาจลืม พรุ่งนี้คุณอาจไม่มีแรงจูงใจ พรุ่งนี้คุณอาจกลับไปกินแบบเดิม ตอนนี้ที่คุณยังมีแรงบันดาลใจ ตอนนี้ที่คุณยังเชื่อว่าทำได้ ตอนนี้ที่คุณยังจำได้ว่าทำไม เริ่มเดี๋ยวนี้ มื้อถัดไป จานเล็ก กิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์หยุด แล้วคุณจะรู้เองว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ สามารถเปลี่ยนชีวิตใหญ่ๆ ได้จริง ขอให้โชคดี และขอให้คุณมีอายุยืนแบบคนญี่ปุ่น